เป็นคาร์บอนเห็นปะรอบคัน แค่ตัวเนี่ยสเกิร์ตรอบคันที่ตีเป็นคาร์บอนมาที่เขาแต่งให้มาลีนว่าคุ้มแล้วนะ จะให้แรงม้าสูงสุดถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม แรงม้าเลยนะคะ ถือว่าเยอะมากๆเลยนะ เกือบ สองร้อย ม้าเนี่ย พร้อมใช้สำหรับคนที่ชอบแต่งรถชอบความเร็วความแรงความหล่อความเท่อย่างเงี้ยคันนี้เนี่ยคือจบ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับไอรีรีวิวอีกแล้วนะคะ วันนี้นะถ้าใครมองหารถที่แบบเห็นบ้านดำดุสปอร์ตหล่อแถมนะคะ แต่งมาให้แล้วพร้อมขับเลยนะ ประหยัดไปได้อีกหลายบาทนะจ๊ะ กับรุ่นนะคะ Honda Civic หนึ่งจุดห้า RS Turbo ปี สองพันสิบหก คันนี้ได้ทั้ง Turbo นะคะ ได้ทั้งหล่อและที่สำคัญนี่ โชว์ของแต่งหน่อย โชว์ก่อนนะจ๊ะ ลิ้นนะคาร์บอนไม่ใช่แค่ลิ้นนะ รอบคันนะจ๊ะ คาร์บอนรอบคันนะ อ่า อ่ะ เดี๋ยวพามาดูกันก่อนนิดนึงสำหรับออปชันด้านหน้านะคะเนี่ยให้ดูก่อน ไม่เห็นป่ะเขาแต่งมาหมดแล้วเนี่ย ตรงกรอบไฟตัดหมอกด้วย นี่นะคะ เห็นไหม ตรงลิ้นนะคะ ส่วนตัวนี้เป็นไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี เต็มระบบนะในตัว RS นะคะ กระจังของเขาจะเป็นสีดำนะคะ นี่เลย อ่ะอ่ะแวะล้อแม็กก่อน แค่ล้อแม็กก็คุ้มแล้วอ่ะ คันนี้นะคะเป็นล้อแม็กนะคะ ขนาด สิบแปด นะ ซีรีส์อย่างที่ สองสองห้า สี่สิบห้า แซด อาร์ สิบแปด นะคะ ล้อแม็กสีดำห้าก้านอ่ะถ้าพูดตรงๆ คือเอาไปไม่ต้องทำอะไรเลยเนี่ย ได้ยางปี ยี่สิบเอ็ด อีกต่างหากนะคะมีแล้วก็ตัวนี้จะเป็นไฟหรี่สีส้มเท่ๆ ในตัว RS Turbo นั่นเอง อ่ะ ไฟเลี้ยวนะคะ เป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ อยู่ตรงกระจกมองข้างนี่เลย แล้วก็เป็นคาร์บอนเห็นปะรอบคัน เอาจริงๆป่ะ แค่ตัวเนี่ยสเกิร์ตรอบคันที่ตีเป็นคาร์บอนมาที่เขาแต่งให้มาลีนว่าคุ้มแล้วนะ คือประหยัดไปได้แบบเยอะมากเลยอ่ะ อ่ะ ไล่มานะคะ ด้านข้าง อ่ะ โชว์ โชว์ท้ายหน่อย เป็นไง หล่อนะ เนี่ย เห็นป่ะทำแบบท่อคู่นะคะ สองข้างนะคะ ตีสเกิร์ตหลังมา คือหล่อแบบ ไม่รู้จะชมคำว่าอะไรนอกจากหล่อหล่อแบบตะโกนไปเลยนะจ๊ะ สัญลักษณ์ RS นะคะ แล้วก็มีกล้องถอยหลังนะด้านนี้นะคะ ไฟท้ายเป็นรูปตัว C คงแบบฉบับของเขาเลยนะ ไฟเบรกดวงที่สามอยู่ด้านนี้นะ เดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันบ้างช่วงนี่ Ford All New Civic นะคะ ถาดยางรอง อ่าเดี๋ยวมาดู ยางอะไหล่แม่แรงนะคะ ยังอยู่ครบนะเนี่ยยางอะไหล่ยังไม่เคยลงพื้นเลยนะคะสำหรับคันนี้บอดี้เดิมนะ รถสวยสวยแบบตะโกนหล่อแล้วที่สำคัญแบบมันเป็นตัว RS Turbo ใช่ไหมมันได้ความแรงมากนะคะ อัตรารอบต้นเนี่ยได้ดั่งใจแน่นอน นี่ส่วนพลังงานเชื้อเพลิงนะคะ จะเติมเบนซินนะคะ หรือว่า เก้าสิบเอ็ด นะคะ หรือ อี ยี่สิบ ก็เติมได้นะ แล้วแต่ว่าจะเติมอะไร เก้าหนึ่ง เก้าห้า เติมได้หมดเลย ให้ดูเพจกันนิดนึง นี่แผ่นเพจนะคะ อันนี้ยังเป็นเพจเหล็กอยู่เลย Honda Automobile เนี่ยยังเป็นเพจเหล็กอยู่เลยนะคะ รถ body เดิมนะคะ รับประกันโครงสร้างนะว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ เลขไมล์แท้และที่สำคัญคันนี้เจ้าของเก่าดูแลมาดีมากๆนะ ภายในนี่กริบเลยนะคะ เดี๋ยวไอรีนะพาทุกๆคนไปดูหน้าห้องเครื่องยนต์กันก่อนไปค่ะ อันนี้คือสตาร์ทไว้แล้วนะคะ ให้ฟังเสียงเครื่องกันก่อน เนี่ยมันไม่มีเลยนะ เสียงเคกหรือว่าเสียงดังแกะๆอะไรนะคะ เครื่องยังกริบอยู่นะ พวกรอย marking color ต่างๆ นะ ตามเบ้าโช้คนะคะ ยังอยู่ครบเลย อ่าเนี่ยเห็นไหม ตามจุดต่างๆ คันนี้ฝากระโปรงเดิมนะคะ ไม่เคยเปลี่ยนฝากระโปรงมานะ เพจอะมันมีอะไรแต่ว่ามันลอกไปแล้วนะ ขนาดเครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด สี่สูบ สิบหก วาล์วนะ นี่เป็นเครื่องยนต์ Earth Dream เทคโนโลยี วี เทค Turbo ด้วยนะครับ ให้ ซี ซี มาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ซี ซี ได้แรงม้าสูงสุดถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม แรงม้าเลยนะคะ ถือว่าเยอะมากๆเลยนะ เกือบ สองร้อย ม้าเนี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม แรงม้านี่ถือว่าซิ่งวิ่งกระจายนะคะ ได้ทั้งแรงได้ทั้งหล่อได้ทั้งเท่เลยคันนี้คันเดียวจบเลยนะคะ ก็เดี๋ยวไอรินนะคะ พาไปชมภายในห้องโดยสารกันก่อนไปค่ะ ค่ะนี่นะคะ คือภายในของห้องโดยสารคันนี้นะ ดู ใหม่มาก ปีสิบหกนะ แต่ดูสภาพเบาะปีกเบาะยังไม่ล้มเลยอะดูใหม่มากนะคะ ดูคอนโซล แล้วมาดูเลขไมล์อะเข้ามาดูเลขไมล์กันก่อนนะจ๊ะสำหรับคันนี้นะ เลขไมล์นะคะอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพันสองร้อย กิโลเมตรเท่านั้น ไมล์หลักหมื่นนะจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูเอกสารด้วยกัน กันไปว่าคันนี้ที่บอกว่าดูแลรักษายังไง อ่ะ เอาไปหนึ่ง สาม เอ็ม ฟิล์มนะจ๊ะ เป็น สาม เอ็ม นะคะ เป็นเซรามิกนะคะ นี่เห็นไหม สาม เอ็ม ฟิล์มติดแล้วรอบคัน อ่ะ อันนี้นะคะจะเป็นตัวขัดสีนะคะ เคลือบแก้วทำมาเมื่อวันที่ หนึ่งเก้าหกห้า ใช่ไหมนะคะ แต่ว่ายังสามารถ service ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือเนี่ยอีกทีกันยาหกหก warranty เคลือบแก้วยังเหลืออ่ะ สองแล้วนะ คือใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ มี story หมดเลย ให้ดูอีกเมื่อกี้ไม่เก้าหมื่นเก้าพันสองร้อยใช่ไหม ลูกค้า service ไปเมื่อ เก้าหมื่นแปดพันสามร้อยยี่สิบแปด เพิ่ง service ไปด้วยนะ เป็นไงนะคะ คือแบบแล้วเนี่ย แล้ว service ตลอดนะ ให้ดูไกลๆ service ตลอดนะ เห็นปะรถออกมาเมื่อ วันที่ ยี่สิบสี่ เดือน สิบเอ็ด สองพันสิบหก นะคะ ออกจากห้างนะ เออ เป็นไง แค่นี้ก็คุ้มแล้วลินว่าคือเขาดูแลรักษารถมากอะใครออกไปนะ ก็ยังเหลือ warranty เคลือบแก้วนะคะ ก็สามารถไปทำได้อีกครั้งหนึ่ง นะ คุ้มค่าเลยทีเดียวนะคะ ส่วนอะให้ดูความสะอาดความใหม่ของห้องโดยสาร กลิ่นอะแบบ ยังชื่นใจอยู่เลยบอกเลยนะคะ ยังหอมอยู่เลยนะห้องโดยสารสะอาดสะอ้านมาก คือเป็นคนรักรถเลยแหละ เนี่ย หัวเกียร์ยังไม่มีรอยถลอกเลยนะคะเนี่ย ตามจุดต่างๆนะคะ อาจจะมีร่องรอยการใช้งานบ้างตามปกติเนาะ อ่าเดี๋ยวลีนนะคะไล่ option ให้ดูกันนิดนิดหน่อยหน่อยละกันเนาะพอพูดถึงสภาพเป็นสัดส่วนใหญ่สภาพเนี่ยข้างหน้าเนี่ยเอาไปเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใหม่มาก ถ้าเปรียบเทียบกับรถปี สิบหก นะคะ ถ้าแบบในปี สิบหก บางคันนะสภาพยังไม่ได้แบบนี้เลยนะ คันนี้สวยจริงสำหรับ option นะคะคร่าวๆก็ด้านนี้นะคะ มี push start ให้นะคะ ตัวนี้มีการลื่นไถลฝั่งนี้กระจกอ่ะธรรมดาบาบาไปนะคะพวงมาลัย multifunction นะคะ มี cruise control แล้วก็ที่ชอบก็คือมี paddle shift ให้ด้วยนะ ก็เพิ่มความสนุกสนานในการขับขี่มากยิ่งขึ้นนะคะอ่ะด้านนี้นะหน้าจอ touch screen นะคะ สามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์สมาร์ทโฟนได้ทุกรุ่น รองรับ Apple CarPlay เชื่อมได้หมดเลยนะ มี Navigator ด้วยนะคะแอร์เป็นแบบ auto แยกฝั่งฝั่งใครฝั่งมันเห็นไหมอุณหภูมิไม่เหมือนกัน ส่วนด้านล่างนะคะ ก็จะมีเป็นช่อง power outlet นะคะ กับพอร์ต ยู เอส บี อยู่ด้านล่างนะ ก็สามารถดึงขึ้นมาชาร์จแบตจะวางตรงนี้ก็ได้หรือเอาขึ้นมาชาร์จบนนี้ก็ได้นะคะ มันจะมีรูต่อให้เห็นปะต่อสายขึ้นมาแล้วก็ผ่านรูมาเลย ผ่านรูน้อยๆนะจ๊ะ เกียร์นะคะเป็นแถวตรงเนาะมีโหมด econ นะคะ รักโลกมาเบรกเบรกโฮ park sensor ตรงนี้ให้อะไรมาบ้างให้ช่องวางแก้วหนึ่งช่อง แต่จริงๆไม่ใช้แล้วก็สองช่องสิ เหมือนเห็นป่ะอันนี้เราไม่ใช้แล้วก็ถอดออกได้ ถ้าเราใช้แล้วก็วางพอดีแหละสองคน เยติคนละใบ พอแหละ ใส่เยติน่าจะพอนะคะ อันนี้พักแขน อันนี้มันอาจจะมีร่องรอยนิดนึงนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะทำความสะอาดออกหรือเปล่านะ อันนี้รีวิวตามจริงนะจ๊ะ อ่ะ มีช่อง ยู เอส บี ให้อีกนะคะ ชาร์จแบตได้อีก ถือว่าให้มาเยอะเลยนะ นะคะ ด้านหน้า แล้วก็มีลำโพง tweeter ให้ด้วยสองฝั่งแยกเสียงซ้ายขวา เออ ไม่ต้องกลัวเลยเครื่องเสียงฟังเพลงเพราะแอร์เย็นแน่นอนนะคะ เดี๋ยวไปนั่งดูข้างหลังกันบ้างไปค่ะ ห้องโดยสารตอนหลังนะของคันนี้นะคะ นี่เลย ให้ดูโฉม เอฟ ซี คือข้างหลังนะหัวหมอนเขายังไม่ได้แกะอีถุงอีอันนี้เลยอะเห็นปะเห็นไหมอันนี้คือหัวหมอนนะ คือคิดว่าข้างหลังอะน่าจะแบบนานๆมีคนนั่งสักทีนะ ไม่ค่อยมีร่องรอยเท่าไหร่แต่ก็มีบ้างนิดหน่อยนะคะ โดยรวมสภาพก็ใหม่นี่มันแอร์เพดานก็สะอาดสะอ้านดีนะคะ เนี่ย เห็นปะออปชั่นก็มีพักแขนนะ เข็มขัดนิรภัยนะคะ ก็โดยรวมเอาจริงๆป้าคันนี้ก็ไม่รู้จะติอะไรเหมือนกันนะคะ คือมันมันอาจจะไม่ได้เหมาะกับคนที่ชอบขับรถเดิมๆนะคะ แต่ว่ามันเป็นรถที่คือแต่งมาพร้อมใช้สำหรับคนที่ชอบแต่งรถชอบความเร็วความแรงความหล่อความเท่อย่างเงี้ยคันนี้เนี่ยคือจบนะแล้วก็ไม่ต้องกังวลนะคะว่าเฮ้ยแต่งมาเยอะมันไม่เดิมหรือเปล่าคันนี้ body เดิมนะคะ ยกเว้นติดสเกิร์ตลงแม็กมาเท่านั้นที่ไม่เดิมนอกนั้นเดิมทุกจุดฝากระโปรงเดิมท้ายเดิมประตูทุกบานเดิมหมดนะคะกล้าการันตีนะ ก็เดี๋ยวลินนะคะ พาไปทดลองขับกันไปค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวลินพาไป test drive กันนะนี่เดี๋ยวให้ดูก่อนว่าคันนี้มี Honda Lane Watch กล้องโคตรชัดนี่เห็นไหมมันอะมีรถมาเราก็มองเห็น แต่ถ้าเรามองกระจกข้างอย่างนี้มองไม่เห็นนะจ๊ะ มันเป็นจุดอับสายตานะคะ อ่าเดี๋ยวให้ดู เล่นอะไรให้ดี paddle shift แล้วกันเนี่ยเกียร์สี่ เกียร์สามนะคะ ทดเพื่อเอามัน เกียร์สี่อ่ะ เล่นให้ดู อันนี้เกียร์สาม อ่ะสองอ่ะสาม สี่โหรอบต้นจัดมากอ่ะสี่ ห้า ขึ้นหกสิบเจ็ดสิบแหละ แต่ paddle shift ดีค่ะ ขับสนุกดีก็เหมือนเราเล่นเกียร์เองทดเกียร์เองอะ ช่วงล่างโอเคนะ ตอนแรกคิดว่ามันเป็นรถแต่งแล้วมันจะแบบว่า มันจะโดดเนินแล้วมันแข็งกระด้างใช่ไหมไม่เป็นเลยลงไปแล้วบึ๊บปะอย่างนี้เลยนะ สบายมากช่วงล่างดี เลยนะคะสำหรับคันนี้อัตรารอบต้นด้วยความที่มันเป็นเทอร์โบนะคะ มันจัดอยู่แล้วแรงอยู่แหละ ไม่ต้องกังวลเลยนะ เห็นปะเล่นบอสโคตรชัดอะชอบมาก นี่เห็นปะขึ้นหกสิบเจ็ดสิบลินแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยแป๊บเดียวนะคะ คือโดยรวมอะดีนะคะพวงมาลัยก็ศูนย์เสิร์นอะไรดีหมดเลยนะคะ ถ้าใครสนใจเข้ามาทดลองขับได้นะ หรือจะให้นำรถตัวจริงไปให้ชมก็ได้นะคะ ถ้าอยู่ไม่ไกลกันมากนะคะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันหน้ารถไปค่ะ ค่ะหลังจากที่นี้นะคะพาทุกคนไปชมภายนอกภายในเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงกันบ้างชอบไหมคันนี้บอกแล้วของแต่งก็คุ้มแล้วนะคะ กับรุ่น Honda Civic หนึ่งจุดห้า S Turbo ปี สองพันสิบหก คันนี้สีดำหล่อเท่ขนาดนี้นะคะ ราคาป้ายแดงของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่ของเราประหยัดไป สี่แสนหกหมื่น เหลือเพียง เจ็ดแสนสามหมื่นแปดพัน บาทนะคะ คันนี้นะ ใครนะคะสนใจสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลย ผ่อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน นิดๆนะคะ เงินเดือน สองหมื่นสี่พัน บาท หรือ สองหมื่นห้าพัน อะซื้อคนเดียวจบนะคะ ไม่ต้องใช้คนค้ำเลยนะคะ หรือถ้าใครเงินเดือนไม่ถึงสามารถนำอ่าคุณพ่อคุณแม่นะคะ สามีภรรยามากู้ร่วมกันได้เพื่อรวมรายได้นะ ก็สามารถซื้อได้แล้วนะคันนี้ผ่อนได้ยาวนานถึง แปดสิบสี่ งวดเลย ใครเครดิตดีเรามีดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะจ๊ะ ถ้าสนใจก็ลองทักมาหาไอรีนนะคะ และถ้าใครนะคะอยากเข้ามาลองขับนะคะ หรือมาดูตัวจริงเนี่ยสามารถเข้ามาได้ที่เต็นท์บิ๊กคาร์เลยนะ ตั้งอยู่ถนนกาญจนาภิเษกนะคะ ถ้ามาไม่ถูกโทรสอบถามไอรีนได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เก้า หก เก้า สาม หก สาม ตามด้านล่างหรือ add ไอ ดี ไลน์มาขอ location กันก็ได้เนาะสำหรับวันนี้นะคะพูดจาผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะ ก็ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.